อะไรก็ตามที่เป็นความสุขของน้องๆของเด็กๆ ผู้ปกครองได้โปรดบอกเราแล้วเราจะพยายามทำสิ่งนั้นให้เป็นจริงให้ได้ สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อกัญญพัฒน์ประแกกันนะคะชื่อเล่นชื่อแม่ต่ายนะคะ เป็นคุณแม่ full time เป็นแม่บ้านค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องชอน K2 Bravo ค่ะ รู้จักโรงเรียน Kenneth MacKenzie ได้ยังไงก็คือเรารู้จักผ่านกับเพื่อนรุ่นพี่นะคะ เราเห็นโรงเรียนเนี่ยจากโซเชียลมีเดียของรุ่นพี่ที่ลูกเขาเรียนที่นี่ จริงๆเห็นตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีลูกเลย ก็เห็นมาตลอดเห็นผ่านตามาตลอด เราก็รู้สึกว่าโรงเรียนนี้น่าสนใจดีนะ แปลกใหม่น่าสนใจสำหรับพื้นที่นี้สำหรับลำปาง พอเวลาถึงเวลาที่เรามีลูกแล้วเนี่ยเราก็มองหา โรงเรียนให้ลูก เราก็เลยหนึ่งใน choice ที่อยู่ในหัวเราก็คือใน Kenneth MacKenzie ค่ะ กิจกรรมของโรงเรียนก็ คุณแม่ก็จะชอบ Happy Friday นะคะ แล้วก็ Pick Up Day เป็นวันที่เด็กๆจะได้แต่งตัว ตามที่เขา อยากจะแต่งเป็นอะไรก็ตามที่เขาแบบว่า happy แล้วก็เขาจะรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าเขาจะได้ทำกิจกรรมที่แปลกใหม่ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันกับ เพื่อนๆ พี่ๆ หรือว่ารุ่นน้องก็ตามเนี่ยในวัน Pick Up Day ก็เหมือนเช่นกัน Happy Friday ใช่ไหมคะ เขาก็จะได้ทำกิจกรรม ที่สรุปเอาการเรียนของทั้งสัปดาห์เนี่ยมาไว้ที่วันศุกร์สัปดาห์นั้นเนี่ยเรียนอะไรมา อย่างเช่นสมมติว่าสัปดาห์นี้เรียนวิทยาศาสตร์ ในวันศุกร์ก็จะเป็นการรวบรวมเอา บทเรียนวิทยาศาสตร์ทั้งหมดมาทบทวน แล้วก็เด็กๆก็จะได้แต่งตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย ได้ทดลองสิ่งต่างๆแปลกใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบสิ่งที่เขาน่าสนใจทำให้เขาอยากมาโรงเรียนในวันศุกร์อยากแต่งตัวมาโชว์เพื่อนๆ อยากมาแบบมาดูเพื่อนๆแต่งตัวกันแบบไหนอะไรยังไงเด็กๆเขาก็จะมีบทสนทนาของเขา ซึ่งตรงนั้นตัวน้องเองเนี่ยก็จะได้เรื่องเกี่ยวกับโซเชียล เรื่องเกี่ยวกับสังคมที่กว้างขึ้นทำให้รู้จักเพื่อนห้องอื่นทำให้รู้จักรุ่นน้องทำให้รู้จักรุ่นพี่ อันนี้ก็คือการ ได้ปรับตัวเข้ากับสังคมที่ใหญ่ขึ้นใช้ skill ในการปรับตัวเพื่อที่จะทำกิจกรรมหรือว่าทำอะไรกับเพื่อนๆได้หลายๆอย่าง ความประทับใจแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันแรกเลยที่เราได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียน Kenneth MacKenzie ตอนที่เรามองหาโรงเรียนให้น้องอะนะคะวันที่เรามาวันแรกวันนั้นมีพี่ที่ห้องธุรการเนาะเขาจะเป็นคนพาทัวร์โรงเรียนเดินชมบรรยากาศเราได้เห็นบรรยากาศในการเรียนการสอนได้เห็นบรรยากาศสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนตอนช่วงเที่ยงเป็นมื้อเที่ยงของเด็กๆพอดีสิ่งที่เราประทับใจก็คืออาหารกลางวันเพราะว่าอาหารกลางวันที่โรงเรียนเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าลูกเราเนี่ยเป็นคนทานยากเรื่องอาหารการกินเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เรากังวลใจเพราะว่าที่เนี่ยอาหารเขา จัดมาค่อนข้างดีแล้วก็ครบลูกอยู่ที่นี่กลับไปที่บ้านบอกว่าแม่อาหารอร่อยก็คือเราก็ดีใจเรื่องนี้เราก็ทำให้เราหมดห่วงไปหนึ่งข้อความประทับใจข้อที่สองที่อันนี้จำไม่เคยลืมเลยตอนที่มาวันปฐมนิเทศครั้งแรกมีคุณครูครูแนทเป็นหัวหน้าฝ่ายปฐมวัยนะคะขึ้นมาพูดเกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับปฐมวัยให้รายละเอียดต่างๆพวกนี้ก็คุณแนทได้พูดไว้ประโยคนึงที่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นความสุขของน้องๆของเด็กๆผู้ปกครองได้โปรดบอกเราแล้วเราจะพยายามทำสิ่งนั้นให้เป็นจริงให้ได้เราจะทำความสุขให้นักเรียนประโยคนี้ก็คือทัชใจมากแล้วก็รู้สึกประทับใจกับสิ่งที่คุณแนทพูดแล้วก็ความประทับใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือบุคลากรของโรงเรียนก็คือทุกคนทุกตำแหน่งเลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูเองคณะกรรมการผู้บริหาร รวมถึงคุณป้าแม่บ้านคุณลุงภารโรงทุกคนคือยิ้มแย้มแจ่มใสคือมีจิตใจที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือกับผู้ปกครองกับนักเรียนอยู่ตลอดเวลาเป็น vibe ที่ดีมากๆเป็น service mind ที่ยอดเยี่ยมมากๆการทำงานของทุกคนเนี่ยคือเหมือนทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองมันดูเป็น professional ซึ่งเราฝากลูกไว้กับบุคคลเหล่านี้ล้อมรอบลูกเราเนี่ยคือเราไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ไม่มีกังวลว่าลูกเราจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าทุกคนพร้อมให้ความช่วยเหลือเสมอคุณครูก็ใจดีป้าแม่บ้านก็ใจดีทุกคนแบบใจดีมากๆเวลาที่ลูกเนี่ยกลับไปบ้านใช่ไหมเราก็จะคุยกันเรื่องที่โรงเรียนเสมอทุกครั้งทุกเย็น เราก็จะถามว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้างวันนี้คุณครูเป็นยังไงบ้างวันนี้คำตอบที่ได้ก็คือไม่มีวันไหนที่คุณครูใจร้ายเลยไม่มีเลยเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เราไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องนี้เลยค่ะ สำหรับผู้ปกครองนะคะที่กำลังมองหาโรงเรียนให้เจ้าตัวเล็กที่บ้านนะคะ Kenneth MacKenzie นี่เป็นตัวเลือกที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มองหาพื้นที่สำหรับลูกน้อยที่จะทำให้ลูกเราเรียนรู้และเติบโตไปอย่างมีความสุข พื้นที่ที่เขาจะรู้สึกปลอดภัยอบอุ่น แล้วก็สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะ อยากให้ Kenneth MacKenzie เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณพ่อคุณแม่เปิดใจแล้วก็ให้โอกาสสำหรับ School of Happiness Kenneth MacKenzie ค่ะ ขอบคุณค่ะ